กราบเรียนคณาจารย์ที่เคารพ กระผมเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์ เกิดที่คณะเทคนิคการแพทย์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น วันนี้เนื่องในวันที่คณาจารย์ ที่ผมเคารพรัก เกษียณอายุราชการ มีอดีตคณบดีถึงสองท่าน ท่านแรกรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์เกรียงไกรกิจเจริญ ท่านที่สองรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์พัชรีเจียรนัยกูล อาจารย์พัชรีเจียรนัยกูลเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาตอนผมเรียนระดับปริญญาเอกที่นี่ เป็นผู้สร้าง เป็นผู้ให้ ผมมีทุกอย่างในวันนี้ ด้วยวิสัยทัศน์ ด้วยมุมมอง ด้วยแบบอย่างที่ดีของอาจารย์ อาจารย์ณัฐยาแซ่อึ้ง รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ณัฐยาแซ่อึ้ง อาจารย์ที่ปรึกษาระดับวิทยานิพนธ์ระดับปริญญาตรี อาจารย์เป็นแบบอย่างที่ดีในการประกอบวิชาชีพ ท่านอาจารย์ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ธนกรปรุงวิทยา อาจารย์ก็เป็นอาจารย์ที่ผมเคารพรักท่านหนึ่ง รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์อรุณลักษณ์ ลุลิตานนท์ อาจารย์เป็นผู้มีความสุภาพเยือกเย็น เป็นแบบอย่างที่ดีในการดำเนินชีวิตและการทำงานของทั้งผมและภรรยา
ท่านรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์พัชรี เจียรนัยกูล ท่านอาจารย์ที่ปรึกษาในระดับปริญญาเอกของผม ท่านเปรียบเสมือนแม่ผู้ให้กำเนิดให้ผมมีความเจริญก้าวหน้าจนถึงทุกวันนี้ ท่านจึงเปรียบเสมือนอาจารย์แม่ของผม คอยชี้ทางในสิ่งที่ดีงามตลอดมา ท่านอาจารย์พัชรี ท่านเป็นเสมือนพี่สาวที่คอยห่วงหาและให้กำลังใจคอยช่วยเหลือเกื้อกูลผมตลอดมาผมมีความภูมิใจในอาจารย์ที่ปรึกษาอาจารย์พัชรีเจริญกูล ท่านเป็นต้นแบบของอาจารย์ ที่ผมสัมผัสได้ ท่านเป็นผู้หญิงแกร่ง สามารถทำงานให้ประสบความสำเร็จทั้งในชีวิต การงาน การบริหารและครอบครัว ผมภูมิใจในอาจารย์ที่ปรึกษามากๆครับ นอกจากนี้ ท่านเปรียบเสมือนอาจารย์ย่าของเหล่าลูกๆของผม ท่านมีความเมตตาในครอบครัวของเรามาโดยตลอดผมจึงสัมผัสได้ ถึงไมตรีจิตและความรักที่มีให้กับครอบครัวของเรา เมื่อครั้งผมกับภรรยา รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ภาวนาพนมเขต ตัดสินใจ จะมาเรียนในระดับชั้นปริญญาเอก พวกเราเลือกที่คณะเทคนิคการแพทย์มหาวิทยาลัยขอนแก่น เพราะเราเชื่อว่าเป็นบรรยากาศที่ดีที่ทำให้เราทั้งสองมีความสุขในการเรียนในระดับชั้นปริญญาเอก ครั้งนั้นพี่สาวที่ผมเคารพรักพี่กวาง ได้แนะนำให้รู้จักท่านอาจารย์พัชรี ซึ่งณตอนนั้นท่านอาจารย์ตอบรับผมเป็นนักศึกษาปริญญาเอกคนแรกแม้ยังไม่ได้เห็นหน้าผมด้วยซ้ำท่านมีความเมตตาไปร่วมงานแต่งงานของผมกับภรรยาที่จังหวัดร้อยเอ็ดด้วย เมื่อครั้งที่ร่ำเรียนคำคำหนึ่ง ที่ก้องอยู่ในจิตใจของผมทำให้ผมฮึกเหิมและตั้งใจเรียนเสมอมาก็คือ พี่เนี่ยพี่ไม่ได้บังคับ หรือ ชอบว่าศักดิ์จะต้องเก่ง พี่อยากให้ศักดิ์ตั้งใจประสบผลสำเร็จในการเรียน และในอนาคตด้วย ซึ่งในครั้งนั้นผมก็คิดว่า ไม่มีคุณครูคนไหนที่ไม่ได้อยากได้ลูกศิษย์ที่ไม่เก่งหรอก และผมก็จะทำให้ดูว่า ผมจะทำอย่างไรให้อาจารย์ได้ภาคภูมิใจให้มากที่สุด วันนี้วันที่เกษียณอายุราชการของท่านอาจารย์ ผมขอให้อาจารย์จงภูมิใจในลูกศิษย์ที่ท่านอาจารย์ทุกๆท่านได้ช่วยหล่อหลอมปั้นดิน จากก้อนดินก้อนเล็กๆให้มีที่ยืนของสังคม ดินแต่ละก้อนมีความหลากหลาย มีที่มาที่ไปแตกต่างกัน แต่เมื่อผ่าน เบ้าพิมพ์ของคณาจารย์คณะเทคนิคการแพทย์มหาวิทยาลัยขอนแก่นทำให้ลูกศิษย์เหล่านั้นสามารถหยัดยืนและต่อสู้ในสังคมได้ อย่างภาคภูมิ ผมคิดเสมอว่าจะต้องทำอย่างไร ที่จะไม่ทำให้อาจารย์ผิดหวัง หนึ่งสิ่งนั้นคือผมยึดมั่นในความกตัญญูรู้คุณ ผมเป็นคนยึดเสมอว่า จะต้องทำอย่างไร ให้ตนเอง เป็นศิษย์มีครู ขอให้อาจารย์จงภาคภูมิใจในลูกศิษย์ที่ท่านอาจารย์ได้หล่อหลอมมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน และในวันนี้วันเกษียณอายุราชการของคณาจารย์ ผมขออำนวยอวยพร ให้ท่านอาจารย์มีอายุวรรณะสุขะภระ และมีความสมบูรณ์พูนสุขตลอดช่วงที่เกษียณอายุราชการ เป็นต้นไป
คณาจารย์ทุกท่านที่ผมกล่าวมาเป็นบุคลากรที่มีความสำคัญ เป็นบุคลากร ทรงคุณค่าของคณะเทคนิคการแพทย์มหาวิทยาลัยขอนแก่น ในวาระที่คณาจารย์ที่ผมเคารพรักเกษียณอายุราชการ กับผมไม่สามารถมาร่วมแสดงมุทิตาจิตของอาจารย์ได้ แต่อย่างไรก็ตามกับผมมีความปรารถนาดีและขอกราบแสดงมุทิตาจิตมาถึงอาจารย์ทุกท่าน หากสิ่งหนึ่งประการใดที่กระผมจะสามารถทำให้คณะเทคนิคการแพทย์ที่ผมเติบใหญ่มา หากสิ่งหนึ่งประการใดที่ทำให้คณะเทคนิคการแพทย์ที่ผม กำเนิดเกิดมาได้ ผมสามารถช่วยสิ่งใดได้ ผมก็จะช่วยอย่างเต็มที่ และขออนุญาตกราบอาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย อำนวยอวยพรให้คณาจารย์ที่ผมเคารพรักทุกท่าน ประสบความสุขความสำเร็จเกษียณอายุราชการอย่างสมภาคภูมิ และเป็นหลักให้กับคณะเทคนิคการแพทย์ไปเรื่อยๆ ขอกราบขอบพระคุณครับ ขอบคุณครับ
มือใครที่คอยปั้นดาวเติมแต่งให้ฟ้าแพรวพราวให้ดาวทุกดวงได้เปล่งประกาย เป็นดาวด้วยมือของใครคอยเป็นผู้สร้างผู้ให้โดย ไม่หวังสิ่งใด ตอบแทน เพียงดาวพบโคจรวิธี ได้เรียนรู้วิธี